สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับประชุยทางอาร์เซนอลดิครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ลงเล่นฟุตบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพด้วยการ บุกไปเยือนพอร์ตเวลทีมจากลีกวันนะครับซึ่ง มิเกล อาร์เตต้าก็จัดบุกโยซาก้าลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งกุนซือของปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ให้เหตุผล หลังเกมนะครับว่าการให้บุกโยซาก้าลงเล่นราวๆสัก หกสิบ นาทีเนี่ยก็อยู่ในแผนของเขานะครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเมื่อวานเราก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยต้องการที่จะค่อยๆหย่อน บุกโยซาก้าลงมาสัมผัสเกมทีละเล็กทีละน้อยนะครับนัดก่อนหน้านี้ได้เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณนัดนี้ก็เล่นไปหนึ่งชั่วโมงนะครับเชื่อว่าเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ก็จะได้เล่นเต็มเกมโดยเฉพาะเมื่อโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยต้องพักรักษาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเรื่องราวของระยะเวลาก็ต้องยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สื่อนำเสนอว่าอาจจะอยู่ราวๆสักสองเดือนนะครับจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในขณะที่มิเกล อาร์เตต้ามองว่าสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแต่ว่ายังไงก็ตาม ในระยะนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์เรื่องของการวิเคราะห์อาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับมองว่าอาการบาดเจ็บของ โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยน่าจะทำให้เขาต้องพักไปราวๆ หกถึงแปด สัปดาห์นะครับส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่มิเกล อาร์เตต้าจัดลงไปก็ใช้ผู้รักษาประตูตัวสำรองที่ดึงมาจากเชลซีนะครับเพื่อเป็น backup เพื่อเป็นแคนดิเดตในการแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับดาบิด รายานะครับนั่นก็คือเกป้าอาริซาบาราก้าตามที่เราก็ได้คาดการไปนะครับส่วนผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายขวาก็เป็นไมลุยส์เกลี่กับเบนไวท์นะครับผู้เซนเตอร์แบ็กเนื่องจากพิโรฮินคาพีเอเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการต้องตรวจเช็คอาการ ให้แน่ชัดนะครับว่าการบาดเจ็บที่คนขาหนีบของเขาเนี่ยจะส่งผลให้เขาต้องพักนานขนาดไหนก็หวังว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวสามารถเป็นตัวเลือกได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อคืนเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจใช้ นักเตะที่เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับกับการดึงมาจากบาเลนเซีย ด้วยมูลค่าแค่สิบสามล้านปอนด์นะครับซึ่งนักเตะดังกล่าวก็คือคริสเตียนมอสเครานะครับได้ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายซึ่งก็ทำได้ดีมากๆนะครับโดยแฟนบอลจำนวนมากเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าฟอร์มของ คริสเตียนมอสเกราเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับเผลอๆจะดีกว่า วิลเลียมซาลิบาซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าวันนี้วิลเลียมซาลิบาก็มีลูกแอสซิสต์ให้เลโนทรอสซายิงประตูด้วยนะครับในช่วงท้ายเกมส่วนผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ก็มีคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับที่ได้ลงเล่นแทนมาร์ตินซูบิเมนดี้เอเบรชีเอเซ่ลงเล่นแทนเดคเคนไรส์นะครับและก็แน่นอนอีธานวาเนรีในตำแหน่งของมาร์ติโนเดการ์ดส่วน ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับด้านขวาก็อย่างที่ได้ว่าไปก็คือบูโยซาก้าส่วนหน้าเป้าเป็นมิเกลมาริโนนะครับจะว่าไปในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ ถือว่าทำได้ดีกันทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าใครจะโดดเด่นมากน้อยกว่ากันประมาณไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง แน่นอนคนที่ทำประตูได้อย่างเอเบรชีเอเซ่แล้วก็เลนโรทรอสซาก็ต้องได้รับคำชมเป็นพิเศษนะครับแต่บรรดานักเตะคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมทั้งในเรื่องของการแอสซิสต์แล้วก็การเคลียร์จังหวะอันตรายจากพอร์ตเวลเนี่ยก็น่าจะต้องได้เครดิตไปด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับขุมกำลังของอาร์เซนอลชุดนี้แม้ว่าจะอุดมไปด้วยนักเตะจากซุ้มมานั่งสำรองแต่ก็ถือว่าเป็นตัวจริงของทีมในพรีเมียร์ลีก ได้อย่างสบายๆนะครับ โดย สิ่งที่ได้เห็นจากเกมที่อาร์เซนอลเล่นกับพอร์ตเวลในคาราบาวคัพรอบที่สามนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยนะครับทีมที่เรียกว่าเป็นทีมรองบ่อนเนี่ยก็จะมาตั้งรับเหนียวแน่นนะครับเพื่อรอจังหวะในการโต้กลับเวลาที่เล่นกับอาร์เซนอลซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีในช่วงปลายครึ่งแรกนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอาร์เซนอลที่ครองเกมบุกเข้าใส่ทางด้านพอร์ตเวลนะครับซึ่งก็ตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่งแม้ว่าอาร์เซนอลจะออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่แปดจากเอเบรชีเอเซ่นะครับที่เริ่มจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่ได้บอลทางฝั่งซ้ายของกรอบเขตโทษจ่ายเข้ามาให้กับไมลุยส์เกลี่ซึ่งจะด้วยความตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจเจ้าตัวก็โดนบอลแค่นิดเดียวนะครับแล้วบอลก็หลุดไปถึงเอเบรชีเอเซ่ที่อยู่ด้านหลังเอเช่ก็ใช้ทักษะเหนือชั้นนะครับยิงเข้าไปอย่างไม่ยากเย็นก็ทำให้อาร์เซนอลออกนำพอร์ตเวลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่คู่แข่งตั้งรับเหนียวแน่นนะครับอาร์เซนอลก็พยายามที่จะลำเลียงบอลเข้าไป ทำลายการตั้งรับของพอร์ตเวลซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมีจังหวะที่เบนไวท์เนี่ยจ่ายทะลุช่องไปให้กับอีธานวานเนรี่ยิงแล้วก็ฉลับผู้เล่นของพอร์ตเวลออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับนอกจากนั้นมิเกลเมริโนก็ได้จ่ายทะลุช่องให้กับเอเบรชีเอเซ่ ยิงไปติดผู้เล่นของพอร์ตเวลซึ่งป้องกันเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนี้เซนบอลที่เหนือชั้นของแม็กซ์ดาวแมนนะครับซึ่งจ่ายแบบแทบจะไม่จับและวิกเตอร์โยเคเรสก็อาศัยความเข้าใจวิ่งไปรับบอลเสียดายว่าจังหวะยิงเนี่ยมันก็โดนผู้เล่นของพอร์ตเวลป้องกันเอาไว้ได้อีกนะครับจะว่าไปในเกมนี้อาร์เซนอลก็หาจังหวะเข้าทำที่น่าสนใจได้อยู่หลายครั้งนะครับรวมถึงการยิงไกลของอีธานวานเนรี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่จะเป็นทางเลือกให้มิเกลเรต้าได้นะครับในเกมที่เราเจอคู่แข่งที่ตั้งรับเหนียวแน่นแล้วมาติโนเดกาดเล่นไม่ออกอะไรทำนองแบบนั้นนะครับส่วนเลนโรทอสซาก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับกับการรับลูกเปิดจากแผงหลังของวิลเลียมเซลิบาซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ได้เห็นความพยายามของอาร์เซนอลในลักษณะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เอเบชิเอเซ่ตักให้กับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปลูกนี้ก็ไอเดียคล้ายๆกันแต่ว่าระยะทางมันไกลกว่านะครับจากเซนเตอร์แบ็กตักข้ามมาให้กับกองหน้าอย่างเลนโรทรอสซาและถึงแม้ว่าจะทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องอาร์เซนอลก็มีโอกาสยิงไปแค่สิบเอ็ดครั้งนะครับจริงๆมันควรจะมากกว่านี้เข้ากรอบสี่ครั้งนะครับแล้วก็เตะมุมเนี่ยมีหกครั้งส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยมากถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าครองบอลบุกเข้าใส่พอร์ตเวลอยู่ฝ่ายเดียวก็ว่าได้นะครับและสำหรับการแข่งขันคาราบาวคัพรอบต่อไปนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับราวๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด โดยอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับในขณะที่แชมป์เก่าอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้นะครับส่วนคู่อื่นๆลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับเชลซีบุกไปเยือนวูฟแฮมตันแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนสวอนซีฟูแล่มไปเยือนวีคอมวันเดอเรอร์เร็กซ์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้เบรนท์ฟอร์ดบุกไป เยือนกริมสบี้ทาวน์ที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้นะครับ และนั่นก็เป็นทั้งแปดคู่ในรอบต่อไปนะครับส่วนเกมถัดไปของอาร์เซนอลจะเป็นการบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับแข่งขันกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนมาทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ